คือถึงเวลาแล้วที่เจ้าต้องไป บ่ว่าจะเป็นขอเรื่องความรักก็ดี สิเดินทางไปดีก็บ่ไปจั่งซี้ ชั่งใจอยู่นี่ เจ้าต้องตัดสินใจ ราชินีถือดาบขึ้นมาอีกแล้ว นี่เห็นบ่ เจ้าต้องตัดสินใจไปเด้ เห็นบ่นี่ เจ้าต้องไปเข้าใจบ่ เจ้าต้องเดินทางไป เจ้าสิมาชั่งใจจั่งซี้บ่ได้เดะ สิพากันมาชั่งใจจั่งซี้บ่ได้ นี่ ไปขอแล้วเพิ่น เจ้าได้เห็นบ่ หนูรู้สึกว่าเจ้าได้ เออ ความรู้สึกของหนูหั้น บ่ว่าสิเป็นการงาน หรือทางโทรศัพท์ที่เจ้า เอ่อ ใช้ในการทำงานของเจ้า ทางโทรศัพท์ทุกอย่าง อ่า หนูบ่อยากเว้าเป็นภาษาเมื่อกี้เห็นบ่หนูเว้าศัพท์ คือแบบว่า เว้าบ่ค่อยเป็นน่ะพี่น้อง เอาเป็นว่าทางโทรศัพท์จั่งซี้ที่เจ้าใช้ อ่า ในเรื่องการงานของเจ้าหั้นนะ เออ ทุกอย่างทุกมื้อนี้เนาะ ผู้ใดก็ใช้ทางโทรศัพท์กันทั้งนั้นล่ะ อ่า บ่ว่าสิเป็นค้าขายเปิดเพจหรือทุกอย่างแม้กระทั่งการสร้างรายได้ เอ่อ เจ้าได้ไปขอบ่ หากเจ้าขอแล้วเจ้าประสบผลสำเร็จมีการ เอ่อ ตั้งค่าอิหยังขึ้นมาก็อย่าใน ในไอ้บ่ว่าสิเป็นคลิปเรีล YouTube เอ่อ มันได้ตามเป้าที่เจ้าตั้งใจไว้ ได้ตั้งค่าได้สร้างรายได้จั่งซี้ หรือว่าบ่ว่าสิเป็นเพจ เอ่อ ต่างต่าง เอ่อ ที่เจ้าสร้างไว้แล้วบัดนี้ เจ้าได้ตามเป้าหรือการค้าขายของเจ้า ทุกอย่างบ่ว่า